เดี๋ยวจะเราจะรอดูนะฮะ เราดูว่าเขาจะ สลักกันยังไงนะฮะ อันนี้อันนี้ใบลานนี่พ่อเฒ่าเฮ็ดคนเดียวว่าหรือว่าเอาอันเก่า
อันนั้นเก่าไอ้
อันเก่าเองเนาะ
อืม
ครับผมนี่ก็เป็นทำใบลานที่เขานำมาโชว์นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูพิธีกรรมพิธีการเขาแกะสลัก สลักชื่อเป็นภาษาไทลื้อเป็นอักขระภาษาของไทลื้อนะครับผม ครับผมเดี๋ยวจะลองสัมภาษณ์ พ่อเฒ่าดูนะ อันอีปูเปิ้นปั้นแผววันนี้ก็เฮือเปิ้นปั้นแผวอีปูนี่
วันนี้อ่ะ
อ่า
เอ่อนี่วันว่าวันนี้เดินเอาว่าเดิน
เอาเอาเดินมาเดินได้กี่ยันนะ
เดินเอาไว้
ห้าหอยยันนะ
อืม
อ๋อเห็ดเต็งวันนะ
อืม
ไปข้ามมานี่มันเห็ดเนาะ
ในกะกะกันไหน
กากันได้ไหมเนาะ อ๋อ หนึ่งเดือนเลยหาหอยยันก็ดีแล้วเนาะ
อืม
ก็เหมือนเฮาแต้ม อ่าแต้มลิกแต้มทำเมื่อก่อนนั่นเนาะ
เออ นี่เขาเคยใส่ใส่แย่นาใส่ซาหาก็แบบเขาไม่เหลือละ
อ๋อ อ๋อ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 
อยู่ดีกินหวานมันก็แบบ
อ๋ออยู่ดีกินบ้าน
อืมอายุยืนยาว
แต้มจือเขาห่อเขาเนาะ
อืมเออบอกเขาน่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ ครับผมผมสัมภาษณ์พ่อเฒ่าเขาบอกว่าเขาได้รับเงินเดือนประมาณห้าร้อยหยวนฮะสองพันห้าร้อยบาทก็เรียกว่า มานั่งประจำตรงนี้ทุกวันนะครับผมแล้วก็ได้เงินเดือน เกี่ยวกับ รับแกะสลักรายชื่อให้กับนักท่องเที่ยวที่ซื้อ เงินนะฮะเครื่องเงินต่างๆมาให้พ่อเฒ่าเขาแกะสลักนะครับผม ครับผมขอบคุณครับผม อันอีปูจือยังเนี่ยอีปู
อืม
อีปูจือยัง
ชื่อขานคำ
ข้ามมาอ๋อ อียาเหรอมียาอียามา
นี่ยาก็เสียแล้ว
อ๋อยาเซ็งอ่ะเนาะ
เสียสามปีแล้ว
อ๋อ ครับผมผมลองสอบถามพ่อเฒ่านะฮะเขาว่า เขามาทำงานตรงนี้นานแล้วอายุก็เก้าสิบกว่านะครับผมก็ยังดูแข็งแรงนะครับผม ขอบคุณครับผม ครับผมเดี๋ยวดู ผู้เฒ่านะฮะผู้เฒ่า ชาวไทลื้อสิบสองปันนาเขากำลังเขียนนะฮะอักขระภาษา ไทลื้อนะครับผมลองดูนะฮะ
เขาก็มีเนี่ย
ตอนนี้รู้สึกว่าจะมีนักท่องเที่ยวนะฮะนำเอา ของที่จะให้ ผู้เฒ่าชาวไทลื้อ จานหรือว่าจานแล้วก็ลง ลงอักขระ
三秒
นะฮะ เดี๋ยวจะลองดูนะครับผม
三秒
เขาบอกเป็นภาษาจีน พ่อเฒ่าก็กำลังจะ ลงจานเรียกว่า ทันสมัยมาแล้วครับผมเขาจะใช้เครื่องไฟฟ้านะฮะ เครื่องไฟฟ้าจาน เรียกว่า สลัก นะฮะสลักรายชื่อลง
平安呐，平安เหรอ
叫啥名字？认不出来的。
阿苗，
啊？
平安，这样，这那个说啊，
这会掉吗？
叫瞄瞄不出来名字来，瞄不到。
你你你你，还带不你们？
这个字。
<laughs> 要汉子们那边，那边喝那个，
啊。汉字嘞？
汉子那边喝，
啊？
那边喝，那边喝。
他们喝了？
呃，他们他们喝了嘛，喝了喝了。
ครับผมผู้เฒ่าอาชีพของผู้เฒ่านี่รับจ้างแกะสลักหรือว่าจานนะฮะรายชื่อลง ลง รายชื่อของนักท่องเที่ยวลงของที่ระลึกไม่ว่าจะเป็นกำไลเครื่องประดับต่างๆนะครับผม ตะกี้ผู้เฒ่าเขาจารอักขระเป็นภาษาไทยลื้อนะครับผมแล้วก็นักท่องเที่ยวเขาจะบอก บอกเป็นภาษาจีนนะครับผม เดี๋ยวจะลองสอบถามเขาอีกครั้งอีปูละเปิ้นปั้นแผววะเปิ้นปั้นแผวอีปูวะ
เขาเหมือนแล้วเขาได้ในโลกเนี่ยเขาเห็น
อ๋อในโรงเขาหือเนาะ
เออในโลกเขาขาย
อ๋ออ๋อ อ๋อ เขาบอกว่า ราคานี่ เขารับเป็นเงินเดือน พ่ออุ้ยนะ พ่อลุงเขารับเป็นเงินเดือนนะครับผม เหมือนกับว่าแกะสลักให้นักท่องเที่ยวฟรีนะฮะแต่ว่าเขาจะมีเงินเดือนต่างหาก ที่สำหรับ ขายของณที่แห่งนี้นะครับผม